ชื่อของหยูหม่านหลง ไม่ใช่ชื่อที่ไม่คุ้นเคยในวงการบันเทิง เขาเป็นที่รู้จักในฐานะนักแสดงมากความสามารถ ซึ่งได้แสดงในละครยอดนิยมหลายเรื่อง รวมถึงเป็นนักร้องที่มีเสียงนุ่มนวลซึ่งเข้าถึงหัวใจของแฟนๆ อย่างไรก็ตาม ข่าวการเสียชีวิตของเขามาอย่างกระทันหัน ทิ้งความโศกเศร้าอย่างใหญ่หลวง ไว้ให้กับครอบครัว เพื่อน และแฟนๆ คลื่นความตกใจที่ส่งผ่านไปทั่วทั้งวงการนั้นสัมผัสได้ เป็นเครื่องเตือนใจอันเจ็บปวดถึงความเปราะบางของชีวิต หนึ่งในช่วงเวลาที่น่าสะเทือนใจที่สุดเกิดขึ้นในงานศพของหยูหม่านหลง วันนั้นมีเมฆครึ้ม ท้องฟ้าเป็นเหมือนผ้าห่มสีเทาหม่นที่ดูเหมือนจะร้องไห้ไปพร้อมกับผู้มาร่วมไว้อาลัย ศิลปินเพื่อนร่วมวงการหลายคนเข้าร่วมเพื่อแสดงความเคารพ รวมถึงดาราดังสองคนอย่างหวังอี้ป๋อและเสี่ยวจ้าน การปรากฏตัวของพวกเขาไม่ใช่เพียงพิธีการ แต่เป็นการแสดงออกที่จับต้องได้ถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด และความรู้สึกสูญเสียอย่างสุดซึ้ง พวกเขามาถึงด้วยกันไม่ใช่ในฐานะซูเปอร์สตาร์ แต่เป็นฐานะเพื่อนสองคนที่มาบอกลาเพื่อนอีกคน ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความเศร้าโศกที่ไม่มีมุมกล้องใดสามารถซ่อนได้ ระหว่างพิธีศพ สาธารณชนต่างตกใจกับภาพของหวังอี้ป๋อและเสี่ยวจ้าน ที่ดูเหมือนจะไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้ นี่ไม่ใช่น้ำตาที่เงียบงันและสง่างาม แต่เป็นการสะอื้นไห้อย่างดิบๆ ของหัวใจที่แหลกสลายอย่างแท้จริง น้ำตาของพวกเขาเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความหนักหนาของการสูญเสียเพื่อน และเพื่อนร่วมงานที่รัก สำหรับแฟนๆ การได้เห็นหวังอี้ป๋อและเซียวจ้านร้องไห้ เป็นช่วงเวลาที่บีบคั้นหัวใจอย่างยิ่ง ชายสองคนที่มักจะดูเข้มแข็ง เป็นมืออาชีพ และมีเสน่ห์หน้ากล้อง บัดนี้ได้แสดงด้านที่เปราะบางของตนออกมา ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังสนทนาอย่างเงียบๆกับเพื่อนที่จากไป บางทีอาจกำลังนึกถึงบทสนทนาสุดท้าย หรือเสียใจกับคำพูดที่ยังไม่ได้เอ่ยออกมา น้ำตาดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ว่า เบื้องหลังความหรูหราและความเยื่อยวนของวงการบันเทิง ศิลปินก็เป็นคนธรรมดาที่สามารถประสบกับการสูญเสีย ความเศร้า และความโศกเศร้าอย่างสุดซึ้งได้เช่นกัน บรรยากาศในงานศพของหยูหมานหลงนั้นเงียบสงัดอย่างน่าขนลุก เต็มไปด้วยกลิ่นอายของความโศกเศร้าที่ปกคลุมทุกคนที่เข้าร่วม เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงใบไม้ที่เสียดสีกันเบาๆ เสียงนกร้องจากแดนไกล และเสียงสะอื้นที่แผ่วเบาที่แทรกเข้ามาในความเงียบ วิดีโอและภาพถ่ายที่เผยแพร่ แสดงให้เห็นหวังอี้ป๋อในชุดสีดำสนิท ก้มหน้าและบางครั้งก็เช็ดน้ำตาด้วยมือที่สั่นเทาเล็กน้อย มีช่วงหนึ่ง เขาดูเหมือนจะพยุงตัวเองกับเสาใกล้ๆ ไหล่ของเขาสั่นสะท้าน ในขณะเดียวกันเซียวจ้านที่ยืนอยู่ใกล้ๆ ก็ดูเหมือนจะหลั่งน้ำตาเช่นกัน ความอดทนของเขาพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง เขายังคงจ้องมองไปที่โลงศพ สีหน้าของเขาปนปนเปไปด้วยความไม่เชื่อ และความเจ็บปวดที่ไม่อาจทนทานได้ ทั้งสองคอยพยุงซึ่งกันและกัน มือที่วางบนไหล่ สายตาที่แลกเปลี่ยนความเจ็บปวดร่วมกัน ราวกับมอบความเข้มแข็งให้แก่กันและกันท่ามกลางความสูญเสียอันใหญ่หลวง ความสนิทสนมของหยูหม่านหลงกับหวังอี้ป๋อและเซียวจ้านไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ เพราะเขาเคยเข้าร่วมงานอีเวนต์ด้วยกัน ทำงานในวงการเดียวกัน และเคารพซึ่งกันและกันในฐานะเพื่อนศิลปิน แม้ว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้เจอกันทุกวัน แต่ความผูกพันเบื้องหลังของพวกเขานั้นแข็งแกร่งมาก ซึ่งก่อตัวขึ้นจากแรงกดดันร่วมกัน และความเข้าใจซึ่งกันและกันในชีวิตที่ไม่เหมือนกันของพวกเขา พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของวงสังคมเล็กๆ ที่เข้าใจถึงการเสียสละที่อาชีพของพวกเขาต้องการ หยูหม่านหลงเป็นที่รู้จักด้วยเสียงหัวเราะที่สดใส และความสามารถในการทำให้บรรยากาศในกองถ่ายสว่างขึ้น ซึ่งเป็นความทรงจำที่ทำให้การไม่มีอยู่ของเขายิ่งเจ็บปวดยิ่งขึ้น นั่นเองที่ทำให้เมื่อข่าวร้ายนี้มาถึง อี้ป๋อและเซียวจ้านจึงเสียใจอย่างแท้จริง แฟนๆที่เฝ้าดูช่วงเวลานี้บนโซเชียลมีเดียก็ต่างร่วมแบ่งปันความโศกเศร้า แฮชแท็กเกี่ยวกับงานศพของหยูหม่านหลงติดเทรนด์ทันที พร้อมกับข้อความแสดงความเสียใจนับพัน หลายคนได้เขียนคำอธิษฐานและข้อความอำลา รวมถึงให้กำลังใจหวังอี้ป๋อและเซียวจ้านที่เสียใจอย่างเห็นได้ชัด แฟนบางคนถึงกับบอกว่า การได้เห็นไอดอลของพวกเขาร้องไห้ทำให้พวกเขาตระหนักว่าความสูญเสียครั้งนี้ไม่ได้รู้สึกเพียงแต่แฟนๆเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผู้ที่ใกล้ชิดกับหยูหม่านหลงอย่างเป็นส่วนตัวด้วย วิดีโอไว้อาลัยเริ่มปรากฏขึ้นทางออนไลน์ เป็นการตัดต่อช่วงเวลาที่สดใสที่สุดของหยูหม่านหลงบนหน้าจอ และเสียงหัวเราะที่จริงใจที่สุดของเขานอกจอ ประกอบกับดนตรีที่เศร้าหมอง พิธีศพเองก็เป็นไปอย่างสงบเสงี่ยม ครอบครัวของหยูหม่านหลงดูเสียใจอย่างยิ่งยวด มีเพื่อนคอยพยุง ในขณะที่พวกเขาผ่านวันที่มืดมนที่สุดในชีวิต การปรากฏตัวของบุคคลสำคัญอย่างหวังอี้ป๋อและเซียวจ้าน ยิ่งเน้นย้ำว่าหยูหม่านหลงเป็นที่รักของผู้คนมากมายเพียงใด แม้แต่ในหมู่ผู้มาร่วมไว้อาลัย บางคนกล่าวว่า บรรยากาศดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความทรงจำดีๆ เกี่ยวกับอาชีพ และบุคลิกที่อบอุ่นของหยูหม่านหลง คำไว้อาลัยโดยผู้กำกับคนสนิท ได้พูดถึงความทุ่มเท ความเมตตาต่อนักแสดงหน้าใหม่ และแสงสว่างที่ไม่อาจทดแทนได้ ที่เขานำเข้ามาในทุกห้อง ในระหว่างคำไว้อาลัยนี้เอง ที่ทั้งหวังอี้ป๋อและเซียวจ้าน ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้อีกต่อไป ความโศกเศร้าของพวกเขากลายเป็นการแสดงออกถึงมิตรภาพที่แท้จริงต่อหน้าสาธารณชน น้ำตาของหวังอี้ป๋อและเซียวจ้าน เป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนว่ามิตรภาพในวงการบันเทิงนั้นมากกว่าคำพูด หลายคนอาจคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนดังเป็นเพียงเพื่อนร่วมงาน แต่ในความเป็นจริงแล้ว มีความผูกพันทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งกว่านั้น สำหรับอี้ป๋อและเซียวจ้าน ความสูญเสียครั้งนี้เปรียบเสมือนการสูญเสียส่วนสำคัญในชีวิตของพวกเขาไป พวกเขาร้องไห้ไม่ใช่เพราะเพื่อนร่วมงานเสียชีวิต แต่เพราะเพื่อนรักได้จากไปตลอดกาล ช่วงเวลานี้ยังทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจ ว่าชีวิตนั้นสั้นและคาดเดาไม่ได้ การจากไปอย่างกระทันหันของหยูหม่านหลงทำให้หลายคนตระหนักถึงความสำคัญของการทนุบำรุงเวลา ความสัมพันธ์ และคนที่คุณรัก แฟนหลายคนจึงเขียนข้อความสะท้อนใจ เตือนคนอื่นว่าอย่าได้รอช้าในการแสดงความรัก เพราะเราไม่มีทางรู้ว่าโอกาสนั้นจะผ่านไปเมื่อใด ในขณะเดียวกัน ท่าทีที่จริงใจของหวังอี้ป๋อและเซียวจ้านในงานศพ ก็ได้รับการชื่นชมอย่างกว้างขวาง แม้ว่าจะโศกเศร้า พวกเขาก็ยังคงแสดงความเคารพอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้สูญเสีย พวกเขาไม่ได้แค่เข้าร่วม แต่พวกเขาดื่มด่ำกับบรรยากาศของความโศกเศร้าอย่างแท้จริง พยานหลายคนถึงกับรายงานว่า อี้ป๋อได้ปลอบโยนน้องสาวของหยูหม่านหลงอย่างเงียบๆ ในขณะที่เซียวจ้าน ถูกพบว่ากำลังกอดเพื่อนสนิทของผู้สูญเสียหลายคน เสนอไหล่ให้ซบ ทั้งๆที่ตัวเขาเองก็ต้องการเช่นกัน สำหรับแฟนๆ ฉากนี้ยิ่งเพิ่มความชื่นชมในตัวหวังอี้ป๋อและเซียวจ้านมากขึ้นไปอีก เบื้องหลังชื่อเสียงและแสงสี พวกเขายังคงแสดงด้านที่เป็นมนุษย์ เต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจและซื่อสัตย์ต่อเพื่อน หลายคนเชื่อว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาจึงเป็นที่รักของสาธารณะ ไม่ใช่เพียงเพราะความสามารถของพวกเขา แต่ยังเพราะความจริงใจของพวกเขาด้วย ความโศกเศร้าที่อี้ป๋อและเซียวจ้านรู้สึกอาจจะยาวนาน แต่แฟนๆ หวังว่าพวกเขาจะพบความเข้มแข็งที่จะก้าวต่อไป การสูญเสียเป็นเรื่องยาก แต่ความทรงจำที่สวยงามกับหยูหม่านหลง จะยังคงอยู่ในใจของพวกเขาเสมอ เหมือนกับแฟนๆ แม้ว่าการจากไปของนักแสดงจะเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ยาก แต่ผลงานของเขาจะยังคงอยู่ตลอดไป งานศพของหยูหม่านหลง เป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่สะเทือนอารมณ์ที่สุดในวงการบันเทิงจีนปีนี้ น้ำตาของหวังอี้ป๋อและเซียวจ้าน กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ แสดงให้เห็นว่ามิตรภาพ ความรักและความสูญเสียเป็นเรื่องจริง พวกเขาไม่ใช่แค่ดาราบนจอ แต่ยังเป็นมนุษย์ที่หัวใจก็สามารถแตกสลายได้ เมื่อต้องปล่อยคนที่รักไป ตั้งแต่เช้าตรู่ผู้คนหลายร้อยคนได้มารวมกันที่สุสาน พวกเขานำดอกไม้สีขาว เทียน และรูปภาพของหยูหม่านหลง มาเป็นเครื่องแสดงความรัก หวังอี้ป๋อเป็นที่รู้จักว่าไม่ค่อยแสดงอารมณ์ในที่สาธารณะ เขามักจะดูสงบและเยือกเย็น อย่างไรก็ตามในวันนั้น เกราะป้องกันทั้งหมดของเขาพังทลายลง กล้องหลายตัวจับภาพโมเมนต์ที่น้ำตาของเขาไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ เขาพยายามซ่อนใบหน้า แต่นั่นกลับยิ่งทำให้บรรยากาศสะเทือนอารมณ์มากขึ้น แฟนหลายคนได้แสดงความคิดเห็นว่า การได้เห็นอี้ป๋อร้องไห้ทำให้รู้ว่าหยูหม่านหลงมีความหมายกับเขามากแค่ไหน ในขณะที่เซียวจ้านที่มักจะดูเป็นมิตรและยิ้มแย้ม ก็ดูเปราะบางอย่างไม่น่าเชื่อ เสียงสะอื้นเบาๆทำเขาได้ยินอย่างชัดเจนในระหว่างพิธีรำลึก เขาก้มหน้าเป็นเวลานาน ราวกับไม่สามารถมองลงศพของเพื่อนได้ ปฏิกิริยาของแฟนนั้นท่วมท้น วิดีโอสั้นๆ ของงานศพที่แชร์บนโซเชียลมีเดีย กลายเป็นไวรัลทันที โดยมียอดวิวหลายล้านครั้งในเพียงไม่กี่ชั่วโมง แฮชแท็กอย่างลาก่อนหยูหม่านหลง แฮชแท็กหวังอี้ป๋อร้องไห้ และแฮชแท็กเซียวจ้านเสียใจ กลายเป็นหัวข้อที่ติดเทรนด์อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีความเศร้า แต่ช่วงเวลานี้ก็ได้แสดงให้เห็นถึงความงดงามของมิตรภาพ ท้ายที่สุดแล้ว ช่วงเวลานี้สอนบทเรียนหลายอย่างสำหรับแฟนๆ มันคือเครื่องเตือนใจว่าให้สนับสนุนไอดอลของพวกเขาเสมอไม่